อันนี้เค้กนะครับ อันนี้จะเป็นไวน์อ่ามีไวน์มะพร้าวไวน์แคนตาลูป มีน้ำช่อดอกมะพร้าว
ที่ปลูกมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวเผา
นี่นะครับ มะพร้าวเผา ผลิตภัณฑ์ของร้าน COCONUT COWBOY ใช่ไหม
ใช่ครับ
โคโค่คาวบอย
เออโคโค่
เออโคโค่คาวบอยเออ
โคโค่นะ เริ่มจะคิดตังค์แล้วนะทีเนี้ย
เออ นี่ครับผลิตภัณฑ์ใครมาเที่ยวนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์พิกัดไว้ให้ อันนี้เจ้าของร้านคน
แชร์ แชร์แชร์ให้ถูกนะพี่พูดไปแชร์ไปไหนไม่รู้
คน
จะบอกว่าคนสวยก็ไม่สวยซะแล้ว
เออ เจ้าของร้านคนงาม นี่นะครับอันนี้อันนี้ก็เจ้าของร้านเหมือนกัน
ผมซื้อมะพร้าวจากตัว
นี่ นี่นะครับ
งั้นต้องเป็นทีที่ออฟฟิศ
เมนูอาหารมีอาหารด้วยนะครับนี่ราคาไม่แพงเป็นกันเอง
ต้มยุ่งไหม ยังยุ่งอยู่งั้นเดี๋ยวพี่
อ้าวโอ้โหมีหมวกด้วยนะครับหมวกด้วยอ่าครับ
สี่ร้อยหก
นี่ครับ นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ นี่นะครับ อันนี้อ่า นี่ โคโค่ โคโค่คาวบอยเค้กมะพร้าวน้ำหอม นะครับอันนี้ คุณแม่เจ้าของสวน <laughs> นี่นะครับ
คนงานในสวน
เอาอันนี้อันนี้รสชาติเป็นไง
ลองชิมไหมคะ
ลองชิมไหมคะ
ชิมแล้ว ลองชิมแล้ว
เออลองชิมแล้ว
ถ้า อันนี้ที่ไปเขาโอนค่ามะพร้าวให้
นี่
มันจะออกหวานทานง่ายค่ะ
อ่าอ๋อหวานทานง่ายเ
เป็นหวาน
อันนี้ของมะพร้าวครับ
ป็นอ่า
ค่ะ
ของรัฐวิสาหกิจชุมชน
ครับ
ใช่
เออนะครับ นี่ครับ นี่ครับไอติมมะพร้าว มีอ่า กาแฟด้วยนะครับกาแฟอ่าน้ำมะพร้าวสด นี่นะครับ อันนี้ลูกค้านะครับเพียบเลยวันนี้
ตัวเองก็ลูกค้าไหม
อ่า ลูกค้า อันนี้เจ้าของร้านแล้วผู้ช่วย นี่นะครับแล้วก็ธรรมชาติ
แซ่บเบิดทุกอย่าง
รอบๆอ่านะครับ
ว่ามีให้
มีต้นมะพร้าวนะครับ
เคลียร์บิลให้เขายังพี่
จัดการแล้วพี่วัน
มา โอ้นะ